สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ับ
ครับผมจอมครับ
ครับ ครับ ผมนิรันดร์ครับ
ครับโจครับ
ครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอ Digital Wireless Microphone System นะครับชื่อ
อือฮึ
ครับผม
รุ่นมันคือชื่อรุ่นว่า QLXD
QLXD
ซึ่ง
มี D
มี D
แปลว่า
แปลว่าอะไรครับ
ก็น่าจะมีความหมายในว่าเป็นดิจิตอล
เป็น
ถูกต้อง
นะครับเหมือนกับ ULXD
ดิจิตอลนะครับ มันก็จะมีคุณลักษณะเด่นๆ
อืม
ของมันอยู่ประมาณ 5-6
5หัวข้อ
เอาหัวข้อ
หัวข้อ
มีอะไรบ้างครับ
ครับ
ก็อย่างแรกแล้วก็คือเรื่องของระบบรับส่งสัญญาณดิจิตอล
เป็นดิจิตอลส่งไปส่งมาด้วย
ครับผม
แล้วก็คุณภาพของการส่งสัญญาณอย่างที่บอกว่าเป็นดิจิตอลก็จะมี
ดิจิตอล
เสถียรขึ้น stable ขึ้น
เสถียรขึ้น strong ขึ้นนะครับ
strong ขึ้น
อีกข้อหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของสามารถที่จะ encrypt ข้อมูลได้
เรื่องการเข้ารหัส
Encryption อ๋อเนื่องจากว่าเป็นดิจิตอลเพราะฉะนั้นก็มีฟังก์ชันพิเศษที่สามารถทำได้ที่อนาล็อกทำไม่ได้ก็คือฟังก์ชัน Encryption หรือเข้ารหัส
ถูกต้อง ถูกต้องครับใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของ network ตัวนี้จะมี
Network
network
จริงอ๋อมีช่องต่อสายแลนด้านหลังเดี๋ยวเราจะคงจะให้ดูข้างหลังตอนหลังนะครับมีช่องต่อสายแลนเป็น
โอเคครับ
แล้วก็ตัวเนี้ยอีกข้อหนึ่งมาพร้อมกับฟังก์ชันที่แบบให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นรวดเร็วในการติดตั้งและใช้
RJ45
การ setup รวดเร็ว
งานด้วย ถูกต้องครับ
ทำได้ง่ายนะ
อืม
ปรับปรุงเมนูใหม่ให้ไม่
ครับผม
ใช่
ต้องมี group channel มากมายมีแค่เลือก channel อย่างเดียวโอเค
ใช่ครับ ตัวใช้มีหน้าที่ sync แล้วปุ๊บใช้งานได้เลย
Friendly user นะครับ
ครับ
แล้วก็ หัวข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของทางเลือกของพลังงานหรือแบตเตอรี่นั่นเองเขาสามารถที่จะเลือกพลังแบตเตอรี่แบบ AA ได้แล้วก็มีแบตเตอรี่แบบ
AA ธรรมดา
ลิเธียมไอออนได้นะครับ
อ๋อ นอกจากจะใช้เป็นแบบ alkaline แล้วเนี่ย ก็ยังใช้เป็นถ่านแบบถ่านชาร์จ
พิเศษของทาง Shure
ลิเธียมไอออน
ถูกต้องใช่ครับ
ของทาง Shure ที่ต้องซื้อต่างหาก
ได้ด้วย
ที่ต้องซื้อต่าง
ใช่ไหมครับ
เป็น option ใช่ไหมครับอ๋อเป็น
หากนะครับ ใช่ครับต้อง
ต่างหากถ้าไม่อยากซื้อก็ใช้ถ่าน
option โอเค
AA ทั่วไปตามของตลาดได้
ครับ
นะครับ
ครับ เหมือนเดิมก็ Wireless Microphone ของผลิตภัณฑ์ Shure เนี่ยเขาก็จะแบ่งโค้ดไว้ตาม
อืม
เป็นรหัสของเขาอะแหละ อย่าง QLXD เนี่ยคือชื่อรุ่นนะครับ
ใช่
อย่างถ้าเป็นมือถือเนี่ยก็จะเป็น QLXD 2 นะครับ
2เลข 2หมายถึงที่เป็น
หมายถึง
handheld
Handheld Microphone
แล้วก็ทับ ด้วย หัวไมค์
หัวไมค์อะไร
หัวใหม่
จะเป็น 58 เบต้า58 อะไรก็ว่ากันไป
ก็ว่าไป ใช่
ใช่
ครับ
แล้วก็จบท้ายด้วยขีด
ขีด
Q51 นะครับ
หมายถึง
Q51
สำหรับเวลาที่เซลล์จะต้องการขาย
อืม
นะครับ
Q51 นี่หมายถึงอะไรครับ
หมายถึงรหัสของความถี่ประเทศไทยสำหรับรุ่น QLXD นะครับจะลงท้ายด้วย
อ๋อ
Q51
เป็นโค้ดรหัสของไมโครโฟนรุ่นนี้ที่ขายในประเทศไทยถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งผ่านกสทช.แล้ว
กสทช.
อันนี้ผ่านถูกต้องตามกฎหมายเลย
แล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่จะเบิกสต็อกก็ลองดูให้ดีว่าจะมีเลข Q51 อยู่นะครับ
อันนี้เป็น QXD 2 ต่อมา
นี่จะ 2
receiver ก็จะโค้ดมันก็จะเป็น QLXD
4
4
4ซึ่งหมายถึง
นะครับ
receiver
receiver แล้วก็ถ้าเป็น
ส่วนอันนี้ก็จะเป็น body pack transmitter ก็เป็น QLXD
QLD 1
1ครับ
1 โอเค
แล้วก็
จะไม่ง่ายจะไม่ยาก
ครับเหมือนเดิมเหมือนทุกรุ่น
ไม่ยาก 1 2 แล้วก็
4ครับ
4 นั่นหมายความว่า ถ้าผมต้องการจะซื้อ ไมโครโฟน wireless ที่เป็นแบบมือถือ
อือฮึ
ครับ
สักชุดหนึ่ง
1 system
System นี้มันก็จะต้องเป็นรหัส
2 และ
สี่
4
4 แล้ว
ซึ่งรหัสเป็นทางการมันคืออะไรครับพี่จอม
QLXD 24ทับ
สองสี่
24ทับ
SM 58
เป็น
โอเค
แล้วก็ขีด
58
Q 51
ขีด 51
นะครับ จบสุดท้าย
Q51 ทีนี้ต่อไปเราไปพูดเรื่องของคุณลักษณะเด่น ของไอ้เจ้าตัว Digital Wireless Microphone
ของระบบดิจิตอลของตัวนี้
System ตัวนี้
นะครับ
นะครับ เนื่องจากด้วยตัวมันเนี่ยเป็น Digital Wireless นะครับ มันก็จะ มีการtransparent หรือว่าการรับส่งในเป็นแบบดิจิตอล
ดิจิตอล
อืม
ขนาด 24 บิต
24 บิตนะครับผม
ซึ่งความละเอียดเนี่ยค่อนข้างจะ
ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปปัจจุบันนะครับ
เป็นมาตรฐานทั่วไปนะครับ
24 บิต
แล้วก็ยังได้ค่า S10 หรือว่าค่าช่วงการตอบสนองความถี่ที่แบบเต็มย่านเลย
เต็มย่านใช่กว้างมาก
ตั้งแต่ช่วง 20 เฮิร์ตซ์ถึง 20 k เฮิร์ตซ์เลย
20 กิโลเฮิรตซ์เท่ากับความถี่เสียงที่เราได้ยิน
ที่ถูกต้องครับ ซึ่งตัว receiver เนี่ย มัน support หรือรองรับและที่ 20 เฮิร์ตซ์ถึง 20 k เฮิร์ตซ์ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของหัวไมโครโฟนที่เราใช้
อ๋อ ใช่
อืม
ว่าหัวเนี้ยมันจะตอบสนองที่เท่าไหร่
ครับ
ถ้ามันตอบสนองที่ 18K มันก็มาเต็ม
ครับ
มาเต็ม
มันก็รับได้เต็มถูกไหมครับ
อ๋อมันก็จะมีข้อดีกว่าอนาล็อกที่อนาล็อก
ถูกต้อง
การถ่ายทอดจะแคบกว่าดิจิตอลเพราะฉะนั้นหัวไมค์ที่ดีจริงๆ
ใช่
ก็อาจจะต้องถูกลดทอนด้วยภาครับส่ง
ด้วยภาครับส่งถูกต้องครับ
แต่ด้วยดิจิตอลนี่คือมาเต็มๆหัวไมค์ดีเท่าไหร่ก็มาเท่านั้น
ใช่
โอเค
ไม่เพียงเท่านี้ ในเรื่องของภาค Dynamic Range
ครับ
ตัวนี้ก็ยังมี Dynamic Range ที่ค่อนข้างจะ เรียกว่ากว้างเลยทีละ
กว้างกว้างมาก
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นถึงขนาด 120 dB เลย
120 dB มากกว่าอนาล็อกทั่วไป
ใช่ถูกต้องครับ
นะครับ
แล้วก็ ยังสามารถที่จะตอบสนองช่วง low end ของความถี่เสียงได้ดีขึ้น
อ๋อต้องได้ดีขึ้นเพราะว่ามันรับตั้งแต่ 20 เฮิรตซ์โอเค
20 เฮิร์ตซ์ถึง 20 k เฮิร์ตซ์นะครับ
น่าสนใจนะครับดิจิตอล
อันนั้นก็เป็นคุณลักษณะเด่นของในเรื่องของ Digital Wireless Microphone นะครับ ไอ้เจ้าตัวไมโครโฟน Wireless QXD เนี่ยก็ยังมีหัวไมโครโฟนให้เลือกใช้ได้หลากหลาย
ใช่ครับก็ไล่ตั้งแต่SM58
รูปแบบ ส่วนนี้
ขึ้นไปเลยไปจนถึงระดับสูงเลยคือ KSM9
มีให้เลือกใช้งาน
ใช่มีเลือกใช้งานค่อนข้างหลากหลายเลยครับตามความต้องการของกลุ่มผู้ใช้เลย
อืม อืม
แล้วถ้าเป็น body pack บ้างก็
Body Pack ก็จะมี หัวไมค์เยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นไมค์แบบเหน็บปกเสื้อแบบลาวาเลียหรือจะเป็นแบบคาดแก้ม
อ่า อืม
นะครับแล้วก็ยังมี ไมค์สำหรับพวกกลุ่ม instrument ที่เอาไว้เสียบกับไอตัวแซกโฟนได้
อ๋อ
อ๋อตัวที่เป็นมี
อ่า
horn clamp สำหรับเกาะ
ใช่มี horn clamp จับ
ไปเสียบกับพวก แจ็คที่จะไปเล่นกับเป็นกีตาร์
กีตาร์ wireless
ก็ได้
ก็
ก็ได้
เหมือนกันก็มี
มีกีตาร์ wireless ก็มีเหมือนกันนะครับผม
ครับ
คุณลักษณะสำคัญทางด้านดิจิตอลอีกอย่างหนึ่งที่มีอยู่ในรุ่นของ QXD ของประเทศไทยนี้
ครับ
เราใช้งานได้ทั้งหมด 24 ความถี่นะครับ หมายถึงว่าในหนึ่งที่เดียวกันเนี่ย เราสามารถเลือกใช้งาน Channel เขาจะให้ Channel มา 24 Channel
ใช่ใช่ใช่24 channel
อืม
แล้วเราก็จะเลือก 1 2 3 4 ถึง 24 ให้ไม่ซ้ำกัน
ถึง 24
ก็ใช้งานได้พร้อมกัน 24 Channel นะครับ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ ใช้งานได้ดีกว่าอนาล็อกทั่วไปที่ส่วนมากก็ใช้งานได้แค่ประมาณ 10 หรือ 9 หรือ 8 ความถี่
ใช่ครับเพราะใช่นะล็อกเมื่อก่อนมันจำกัดจำเขียนการใช้งาน
อืม ครับ
ดิจิตอลมันซอยได้เยอะขึ้น
ครับแล้วก็ฟังก์ชันที่มีอยู่ประจำก็คือ Channel Scan
ใช่
เราสามารถจะเอาตัวเครื่องเนี่ยไปใช้งานหน้างานแล้วก็กดสแกน
อ่า
กดสแกนได้เลยใช่
เพื่อจะหาความถี่ว่าง
อืม
แล้วเขาก็จะเลือกความถี่ว่างมาใช้กับตัวเขา
อือฮึ
หลังจากนั้นเราก็จะทำหน้าที่แค่ sync
แค่ sync จบเลย
Sync ผ่าน IR ใช่ไหมครับ
ปกติ นะครับใช่ครับด้าน
ง่ายมาก
อืม
หน้าเครื่อง แล้วที่อย่างที่บอกก็คือตัวนี้มันมี ระบบ network
network
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาเรามี เราเตอร์เราก็ต่อ QLX-D ทุกเครื่องเขาอยู่ในระบบ
อืม
network เดียวกัน
ใช่ครับ
สแกนเพียงเครื่องแรก
เครื่องแรก
แล้วที่เหลือ
แล้วที่เหลือก็ไม่ต้องทำอะไรเลยสแกนปุ๊บแล้วก็สแกน
ครับ
deploy จากเครื่องแรกไปให้เครื่องที่เหลือๆที่อยู่ network เดียวกันได้เลย
อื
ภายในครั้งเดียว
ภายในครั้ง
ม
นี่ก็เป็นข้อดีของเจ้า
เดียว
QLX-D ที่ในรุ่นธรรมดาไม่น่าจะมี
อืม ดีมากเลยดีกว่าเราที่จะไปกดสแกนทีละเครื่องที
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่
ละเครื่องประหยัดเวลาด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าติดตั้งหลายเครื่อง ลงเงินอีกนิดนึงซื้อเราเตอร์จะชีวิตจะสะดวกขึ้น
ซื้อเราเตอร์หรือสวิตช์ใช่สะดวกขึ้นเยอะมากเยอะ
อ่า
เยอะมากครับ
มากเลยครับ
นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ในอนาล็อกไม่น่าจะมีก็คือระบบเรียกว่า
อ่า
encryption
อืม
ตัวนี้ใช้ระบบ encryption ที่เรียกว่า AES 256
256 ครับ
อืม
เป็นรหัสความปลอดภัยระดับ
เป็นมาตรฐาน
มาตรฐานนะครับ
ใช่
encryption หรือการเข้ารหัสแปลว่า1ไมค์กับ1 receiver
ครับ
จะรับกันได้เพียงแค่
เพียงแค่เฉพาะตัวนั้น
เฉพาะตัวนั้นเท่านั้น ถึงแม้ว่าเราจะมี receiver ตัวอื่นที่ตั้งความถี่เดียวกับไมค์ตัวนี้
เดียวกัน
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะเปิดฟังได้
ก็ไม่สามารถที่จะเปิดฟังได้
RF รับได้จริงแต่ว่าไม่สามารถถอดรหัสออกมาได้
ไม่มีเสียงออกมาไม่ได้
ก็เหมาะสำหรับงานที่เราใช้ในห้องประชุมแล้วไม่อยากให้มีใครมาดักฟัง
อืม
ใช่ครับ
อืม
พวกงานเกี่ยวกับราชการหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นต้องการความลับอยากให้ receiver คู่นี้ทำงานกับมือถือคู่นี้เท่านั้นก็
อ่าต้องการ
ใช้ระบบ
ก็ใช้ระบบ encryption ได้เลย
encryption นะครับก็น่าสนใจสำหรับบางโปรเจกต์ที่ต้องการความอะไรความลับ
ความลับความเป็นส่วนตัวในการประชุม
ความลับ
ครับซึ่ง
ป้องกันการลักลอบการดักฟัง
อือฮึ
ประมาณนี้
เวลาเราเข้าระบบ encryption แล้วเนี่ยตรงหน้าจอนี้ก็จะมีตัว
ก็จะมีลูกกุญแจ
รูปกุญแจเห็นว่า encryption นะครับ
อ่า
ใช่
โอเค
แต่เราสามารถใช้ปกติก็ได้ก็เราก็ ปิดฟังก์ชัน encryption ซะ
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงว่าทางเลือกของพลังงานนะครับที่มีที่นะครับผมแล้วก็อยากจะ
ครับ อืม
ริรันลองเสริมเรื่องของแบตเตอรี่นิดนึงฮะ
อ๋อแบตเตอรี่โอเคอย่างที่พูดไปตอนต้นเมื่อสักครู่นี้
ไหนขอดูแบตเตอรี่ครับ
คือตอนนี้ที่ใส่อยู่เป็นแบตเตอรี่แบบ alkaline ทั่วไปหาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไป
ครับ Family Mart Seven Lotus Carrefour
นะครับผม ซึ่ง ถ้ารุ่นนี้ถ้าสมมุติใช้แบตเตอรี่ในแบบ
ไม่มี
alkaline แล้วเนี่ยมันจะใช้งานได้ประมาณ9ชั่วโมง
9 ชั่วโมง
9 ชั่วโมง
9ชั่วโมง ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะ ไม่อยากจะสิ้นเปลืองในเรื่องของพลังงานแบตเตอรี่
จึงเป็นที่มาของ
ไม่อยากจะซื้อบ่อยๆนะครับมันก็มี option นะครับ อันนี้คือเป็น แบตเตอรี่
แบบลิเธียม
จากชัวร์
จาก Shure
ชื่อรุ่นว่า
ใช่ SB 900
SB 900 นะครับ
นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะใช้หมดแล้วก็ไปชาร์จพลังงานเพื่อที่จะใช้ใหม่ได้
นะครับลองใส่
นะครับอันนี้คือแท่นชาร์จของมันอันนี้นะครับ เวลา
แป้นชาร์จก็มีหลากหลาย
ในเรื่องของการระยะเวลาในการชาร์จนะครับ
การชาร์จเป็นยังไงครับสมมติชาร์จตัวนี้
มันก็จะมีโหมดชาร์จเร็ว ก็ชาร์จได้ทั้งแบบถ้าเราเร่งรีบชาร์จแค่ชั่วโมงเดียวก็ได้ ถ้าชาร์จชั่วโมงเดียวเนี่ยมันจะ มีพลังงานประมาณ 50% ในการใช้งาน
ก็คือชาร์จได้ครึ่งหนึ่งใช้1 ชั่วโมง
ชาร์จได้ครึ่งหนึ่งแค่ชั่วโมงเดียวนี่คือแบบชาร์จเร็ว
แล้วถ้าชาร์จเต็ม
ชาร์จเต็มต้องใช้เวลา 3 ชั่วโมง
3ชั่วโมงชาร์จเต็มอ๋อโอเค
ถึงจะได้ 100% เต็มของตัวแบตเตอรี่ตัวนี้
แล้วทีนี้การ display การแสดงพลังงานมันเป็น
ตัวนี้เจ๋งมาก ซึ่ง ถ้าสมมุติเราซื้อถ่านชาร์จที่เป็น option ของ Shure เนี่ย
SB 900
SB 900 เนี่ยนอกจากเราจะ
ครับ
สามารถเป็น reuse แบบหมดแล้วก็ไปชาร์จแล้วมาใช้ต่อได้เนี่ย มันยังบอก เรื่องความแน่นอนในระยะเวลาการใช้งานได้ มันจะโชว์ตรงที่ transmitter เลย บอกเป็นจำนวน ชั่วโมงกับจำนวนนาทีที่เหลือที่เรายังใช้ได้
อ๋อถ้าเป็น ถ่านในเจ้า SB 900 ของ Shure
เฉพาะใช่ แต่อันตรายไม่ได้นะครับ
จะบอกเป็นชั่วโมงกับนาที แต่ถ้าสมมุติเป็นถ่านธรรมดา
ไม่ได้ไม่บอก
ก็จะกลายเป็นบาร์กราฟธรรมดา
เป็นบาร์กราฟเป็นขีด
เป็นมากราฟธรรมดาใช่ไม่บอกเป็นระยะเวลาแน่นอน
อ๋อ เพราะฉะนั้นก็ เวลาใช้งานก็เราจะได้รู้ว่าเวลาที่จะหมดจริงๆแน่นอนเป็นยังไงจะได้เตรียมการ
ซึ่ง ค่าความแม่นยำในการ บอกเนี่ย มันก็จะมีค่อนข้างความถูกต้องค่อนข้างจะ
ค่อนข้างแม่นยำอะครับ
บวกลบประมาณ10 15 นาที
15 นาทีอ๋อสมมุติบอกว่ามี2ชั่วโมงเหลืออีก2ชั่วโมง15 นาทีแล้วก็เตรียมจะได้เตรียมการได้ถูกอ๋อโอเค
ใช่ครับ ครับ จะได้เตรียมการได้ถูก อันนี้ก็เป็นที่มาของเรื่องของถ่านชาร์จนะครับ
อันนี้คือเรื่องของ ถ่านชาร์จ
ของรุ่น QLX-D ตัวนี้
เป็น option นะครับอย่าลืม option นะครับ
เป็น option เป็น option
ใช่ครับ
ซื้อเพิ่ม
นะครับ
หรืออย่างที่จั่วไปว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมี network พอมีเรื่อง
ครับ
นี่เดี๋ยว
เน็ต
ให้
ผมโชว์ให้ดูผมโชว์
ดูด้านหลัง
นี่ด้านหลัง
พอ เราพูดถึงเรื่อง network แล้วเนี่ย
นี่ตรงนี้ครับ
มันก็สามารถที่จะมา ใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันได้นะครับ ไม่ว่าจะใช้
ฮะ
network ผ่าน Wireless Workbench เป็น โปรแกรมฟรี
Wireless Workbench ที่เป็นซอฟต์แวร์ของ Shure
ของ Shure
เป็น Shure
ในการ manage แล้วก็
ใช่
monitoring ครับ
หรือไม่เราเอาต่อเราเตอร์ เพื่อจะใช้ไอ้ตัวแอปพลิเคชันที่เรียกว่า ShurePlus
ครับ
แอปพลิเคชันอย่างนี้นะครับ
เราก็สามารถที่จะใช้ ShurePlus ผ่านพวก iPad Control เราสามารถที่จะมอนิเตอร์ ค่าพารามิเตอร์ต่างๆได้เลยนะครับ ผ่าน iPad โดยที่ต้องไปดูหน้าเครื่องอะก็คือมันก็ช่วยให้เราแบบสะดวกสบายต่อการที่จะ manage เครื่องนะครับ
ครับ
น่าสนใจ
ทีนี้ไหนๆผม ยกมาให้ดูด้านหลังเครื่องของไอ้ตัว QLX-D เนี่ย คือ เท่าที่เห็นเนี่ย คือเราจะเห็นเสาอากาศหรือ antenna ของ QLX-D เนี่ยเป็นแบบ
ฮะซึ่งมันแบบถอดได้
half wave แล้วก็สามารถจะถอดได้ด้วย ถอดได้ด้วย ท
เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราสามารถจะเอา
ีนี้
antenna นี้ไปต่อที่อื่นได้หรือไปอุปกรณ์ต่อพ่วงได้ถูกไหมครับ
ได้ใช่เราสามารถจะรีโมทไปต่อเสาอากาศ antenna ที่อื่นได้แต่ทีนี้
อืม
remind ไว้หน่อยคือว่า ไม่ใช่ว่าเราจะไปต่อตรงกับเสาอากาศที่เป็นพวกเสาอากาศ active ได้เลย
เสาอากาศ active ที่เป็น booster ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใบพัดหรือว่าเป็นตัว booster
เพราะว่า ใช่ครับ เพราะว่า BNC ตรงเนี้ยมันจะไม่
เอาไม่มีไฟเลี้ยง
จ่าย bias ไม่มีไฟเลี้ยงออกไปให้
ครับ
อือฮึ
ดังนั้นว่าถ้าเราไปใช้กับระบบAntenna Distribution System เนี่ย
ก็มาปรึกษาเรากันนิดนึง
อาจจะต้องมาศึกษาเรานิดนึงว่ามันจะต้องมี
นะครับ ครับปรึกษาว่ารุ่นนี้จะต้องเรียงระบบอะไรยังไงเสริมยังไงนะครับเราจะช่วยกันได้
อุปกรณ์อะไรเสริมใช่ เพราะว่าเราอาจจะต้องไปพึ่งพวกตัว Antenna Distribution พวก UA 844 หรือ
ครับ
845 อะไรพวกนี้
ครับผมนะครับก็
ถึงจะไปใช้กับเสาอากาศที่เป็น
ของเราช่วยกันได้
Active ได้ครับ
โอเค
เอาละครับพูด ถึงฟีเจอร์โดยรวมแล้วเนี่ย อยากจะทราบว่าเอ้ยมันเหมาะกับ
ให้พี่จอมสรุปดีกว่าว่า
งานประเภทไหนบ้างครับพี่
target ของ customer ที่จะต้องใช้ QLXD เนี่ย มันควรจะเป็น target customer ประมาณประเภทไหน
เนื่องจาก QLXD เนี่ยเป็นดิจิตอล
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะการใช้งานก็จะมีฟังก์ชันที่ทางอนาล็อกทางด้าน live sound ไม่มี
อืม
อืม
หลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้น ลูกค้าหลักก็น่าจะอยู่ในพวกโซนที่เป็นทางด้าน fixed install หรือไม่ก็พวกงาน corporate หรือเรียกง่าย
อืม
ๆ ว่างานบริษัทต่างๆ
อืม
อืมครับ
นะ หรือไม่ก็เป็น โรงเรียน
โรงเรียนได้
มหาวิทยาลัย
ครับ
มหาวิทยาลัย
หอประชุมต่างๆที่ใช้งานพูดเป็น
หอประชุม
main หลัก
อืม
นะครับ หรือไม่ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับงานโรงแรม
โรงแรมได้ไหมได้
หรือว่าอย่างที่บอกที่มันมี
ห้องประชุม
encryption ห้องประชุมที่ต้องการความลับอาจจะเป็น
ที่ซีเรียสหน่อย
ที่อาจจะเป็นพวกgovernment
อ่า
รัฐบาลหรืออะไรหรือทหาร
ครับ
โน่นนี่นั่น
พวกตามพวกศาสนสถานพวกวัดพวกโบสถ์อะไรเงี้
นะครับ ครับ พวกประมาณนั้น
อืม
ยเหมาะ
ได้ หรือไม่ก็ถ้าสมมติอยากจะใช้ในงาน live sound ก็พอจะประยุกต์ใช้ได้ แต่ว่า main หลักอยากใช้ไปทางที่เป็น fixed install ซะมากกว่า
อ่
อ๋อ
นะครับแต่เป็นอย่างนั้น
า อืม
โอเคก็น่าสนใจลองดูครับ
เนาะ
QLXD ใช้งานง่าย
ก็
ใช้งานง่าย
ไม่ต้องคิดอะไรมากกดเลือก Channel Sync ใช้งานได้เลย
ซึ่งในเรื่องการ set up การ สแกน channel อะไรก็คงไม่ต้องพูดกันเพราะว่ามันง่ายอยู่แล้วกดปุ่มเดียวก็สแกนแล้วก็มา
ครับเห็นหน้าเครื่องก็ทำได้
sync นะครับ หรือไม่นั่นก็ลองไปดูคู่มือก็ได้มี Quick Start Guide ให้ดูกันนะครับ
ครับ โอเค
ทางนี้หมดนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็น
ก็ฝากไว้ใน
คุณลักษณะเด่นของ QLXD นะครับ
อ้อมใจด้วยนะครับ QLXD ราคาไม่แพง
เนาะ
นะครับ ได้ Channel เยอะ
แล้ว ใช่แต่วันนี้เราก็ ล่ำลากันไปก่อน แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าก็อาจจะมารีวิวสินค้า
ก็
ตัวอื่นต่อ
อื่นต่อไปครับเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
ตัวอื่นต่อไปนะครับ ครับ
ครับผม
นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
มีความสุขความเจริญครับ
ครับ